สวัสดีครับ สบายๆ สไตล์นายพลมาอีกครับ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับครูผู้เกษียณอายุราชการนะครับ
โอ้ ดูซ้ายดูขวาด้วย
มีสาม
โอ้ อย่าปั่นเร็ว
คนนะครับ ที่เกษียณอายุราชการในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้สบายสบายสไตล์นายพลนะครับ อาจารย์ตะวันกำลังกินข้าวอยู่ รอฟังดนตรี <laughs> ลูกทุ่ง โอ้ และ
ตอนนี้
หน้าตาหล่อเลย
ไลฟ์สด
ลูกทุ่งวงดนตรีนะครับ จากโรงเรียนราชดำริ
เห็นหน้าตะวันเต็มๆ เลยครับ
ไอ้ส่งพระเอกตะวันออกทีวีออก YouTube หน่อย หน้าตาหล่อเหลา
ขออนุญาตทดสอบไมค์พิธีกรค่ะ หนึ่ง สอง
เสียงไออิน เสียงไออิน ห้องพี่
ขอบคุณค่ะ
5/8 เสียงมันดี
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้อง A2 ค่ะ หนึ่ง สอง
ไปลุ้น มันมาซ้อมอยู่
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตทดสอบ
นี่ เสียงไออิน
A3 ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้อง A4
งานเกษียณนะครับ งานเกษียณอายุราชการของคุณครูสามท่านนะครับ ที่โรงเรียนราชดำริในวันนี้นะครับ มีคุณครูสุธรรมนะครับ ครูพิญญดานะครับ แล้วก็ครูชัดชัยลักษณ์ ซูมดูแม่ใหญ่บ้านเนี่ย เอ้ย รอฟังเสียง
และเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับวงดนตรีลูกทุ่งน้องใหม่ เพชรสุพรรณิกา โรงเรียนราชดำริ ขอเสียงปรบมือดังๆ ด้วยครับ
พิธีกรนภัส จุลพัฒน์นะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งน้องใหม่เพชรสุพรรณิกา โรงเรียนราชดำริ พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
อันนี้มันเพิ่งตั้งเหรอพี่ก๊อฟ เพิ่งตั้ง
เพิ่งตั้ง เพิ่งตั้ง เพิ่งตั้ง
เรื่องคือ มันใช้ชื่อเดียวกับลูกเสือพี่เลย เพชรสุพรรณิกา
จริงเหรอ
โอ้ย ถามโอ้ ชื่อเดียวกับลูกเสือพี่เลยว่ะ เอาเหรอพี่ ตอนแรกว่าจะเอาอะไรจรัสหรือสักอย่างหนึ่ง มันยาวไป
ออกมาแล้วนะครับ นักร้องคนที่หนึ่ง
เอาอันนี้มันเป็นนี่นะแม่
ใช่
ใช่
ครูบาอาจารย์ ช่วยอยู่มาสอนมาในโรงเรียน ครูจึงเป็นนักสร้างผู้อย่างยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นประโยชน์ของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู เอ่
ชื่อเดียวกันเลยเนี่ย
ไปเรื่อยๆนะครับ
ยืมมา
ห้องพี่ ไอเอ็น หน้าละแปดห้องพี่ เนี่ยไอเอ็น ลา
ร้องกี่คนร้องสามคน
ใช้ได้เลย วงลูกทุ่ง น้องใหม่นะครับ โรงเรียนราชดำริของเรา
การเดินทางไป ที่ไม่ใช่ว่าครู ไม่เคยง่าย เหนื่อยแต่ไม่เคยท้อ หนักแต่ก็ภูมิใจ มีใครบางคนเคยพูดไว้ว่า การเป็นครู ไม่ได้เป็นแค่วันเรียน เพราะหากเป็นครูแล้วนั้น จิตวิญญาณของครู จะเป็นครู ไปตลอดชีวิต และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปพวกเราขอ